นี่ครับ ก็พามาดู บ่อที่เรา ทำพันธุ์ไว้นะครับ มาจากบ่อนี้นะครับ เราทำไว้ขยายแหนแดงไว้ใช้ในพื้นที่นะครับ ไม่ว่าจะเป็น อาหารสัตว์ลดต้นทุนนะครับ แล้วก็ เอาไปไว้ในหว่านในนาข้าวด้วยนะครับ เพื่อเป็นปุ๋ยพืชสดนะครับ รวมทั้งเอาไว้ทำเป็นปุ๋ยหมักนะครับ เป็นวัสดุในการ ปรุงดินนะครับ เพาะพันธุ์ พืชนะครับ โอเค ครับ สวัสดีครับ วันนี้ก็ตรงกับวันอังคารที่ 23 สิงหาคมนะครับ ปี 2565 นะครับ วันนี้ เราอยู่ที่แปลงนาประณีตนะครับ ที่เราดำนากล้าต้นเดียวไว้นะครับ วันนี้มา ทุกๆวันนะครับ เราก็จะมาทยอยนะครับ เอาสิ่งนี้นะครับไป ให้อาหารสัตว์นะครับ เดี๋ยวจะถ่ายให้ดูนะครับ นี่ครับ ผม <coughs> จะเตรียมถุงพะแยงนะครับ ที่เราเย็บไว้แล้วก็ที่ตักนะครับ มาตัก แหนแดงนะครับ ที่เราใช้เป็นปุ๋ยพืชสด แล้วก็เป็นตัวคุมวัชพืชในนาข้าวนะครับ ที่เราดำนากล้าต้นเดียวนะครับ อันนี้ก็มาตักแหนแดงนะครับ ไปให้ ไก่ไข่นะครับ นี่ครับคือคุณประโยชน์ของ แหนแดงนะครับ นอกจากเป็นปุ๋ยพืชสดในนาข้าว แล้วก็เป็น อาหารลดต้นทุนให้กับสัตว์เลี้ยงด้วยนะครับ ไม่ว่าจะเป็น ไก่นะครับ เป็นปลา เป็นเป็ด เป็นกบนะครับ อย่างที่เคยบอกในคลิป ก่อนหน้านั้นนะครับ ที่ ลงไว้เมื่อนานมาแล้วนะครับ เราก็จะ ให้อาหารไก่ไข่นะครับ ที่เราเลี้ยงไว้นะครับ ไก่ไข่อารมณ์ดีที่สวนแม่ดาวรุ่ง 20 ตัวนะครับ เราจะให้แหนแดงเป็นอาหารหลักนะครับ อาหาร ให้หัวอาหารหรือว่าอาหารสำเร็จเป็น อาหารเสริมนะครับ เดี๋ยวก็ขอเวลาตักนิดนึงเดี๋ยวจะถ่ายให้ดูตอนเอาไปให้ไก่อีกทีหนึ่งครับผม ครับ ก็มาที่ เล้าไก่นะครับ อันนี้ก็เราก็เตรียม แหนแดงมานะครับ นี่ครับ ที่เราไปตักมานะครับ นี่ครับ นี่ครับ มาให้ตัก แหนแดงมาให้น้องๆนะครับ อย่างที่บอกนะครับ ที่สวนแม่ดาวรุ่งเราจะ ให้แหนแดงเป็นอาหารหลักนะครับ ให้กับน้องๆไก่ไข่อารมณ์ดีของเรา นะครับ นี่ครับลองดูในถาดอาหารนะครับ มันจะไม่มีอาหารสำเร็จ ไว้ให้นะครับ เราจะให้ ไม่ได้ให้เป็น อาหารหลักนะครับเราจะให้เป็นอาหารเสริมเอานะครับ นี่เพราะว่า แหนแดงนั้นมีโปรตีนสูงอยู่แล้วนะครับ นี่ครับ ชอบมากเลยบางทีให้คู่กันเนี่ย ให้คู่กันกับอาหารสำเร็จเนี่ย น้องๆไก่ก็จะมา กินแหนแดงก่อนนะครับ นี่ครับ ก็จะไม่เทใส่ในรางนะครับเพราะว่า ชอบ ไม่ว่าจะเป็นไก่ไข่หรือไก่บ้านนะครับก็ธรรมชาติของมันก็เป็น ชอบคุ้ยเขี่ยนะครับเราก็จะเทให้ใส่ในถาดอย่างนี้มันก็เขี่ยกินของมันนะครับ แล้วก็บวกกับ มูลไก่ที่มันถ่ายลงไปนะครับการเขี่ยมันก็จะเป็นการผสมคลุกเคล้าเป็นปุ๋ยหมักให้เรานะครับ นี่ครับเราก็แกบตัวนี้ก็กลายเป็นแกบเก่าแล้วนะครับแกบที่ได้มาจากโรงสี แล้วก็มาเทนะครับ เอามาเท เนี่ยครับมันตอนนี้มันก็เป็น พร้อมที่จะเอาไปใส่ พร้อมที่จะเป็นวัสดุปรุงดิน ในการ รองก้นหลุมหรือใส่ตาม ต้นไม้นะครับผักหวานก็ชอบนะครับนี่ครับปุ๋ยในลักษณะอย่างนี้นะครับ แล้วก็ เหมาะสำหรับกับดินแน่นนะครับ พวกดินที่ ดินร่วนปนทรายที่หนักไปทางนาทรายนะครับก็ทำให้พวกดินเหนียวเนี่ยครับ ใครพื้นที่ใดก็เป็นดินเหนียวก็ การปรุงดินก็เอาพวกนี้ไปผสมคลุกเคล้านะครับทำให้ดินไม่เกาะตัวนะครับ นี่ครับก็พามาดูวันนี้พามาดูไก่ไข่นะครับ ก็ นี่ครับก็ทำลักษณะโรงเรือนแล้วไก่ก็ มุงด้วยหญ้าคานะครับแล้วก็มี ตาข่ายสีขาวที่ขายตามร้านเกษตรทั่วไปนะครับมาล้อมแล้วก็ชั้นล่างก็จะเป็นสังกะสีนะครับ สังกะสีล้อมกันสุนัขหมาแมวเข้ามาพวกงูด้วย นะครับตาข่ายนะครับทำติดเล้าที่ ทำติดฉางข้าวนะครับ นี่ครับก็ตรงไหนที่มันแดดมากแล้วก็เอา ไวนิลเก่าที่ไม่ใช้แล้วแล้วก็มามุงนะครับแล้วก็มีสแลนอีกชั้นหนึ่งสแลนสีดำนะครับ พรางแสงให้มืดๆนะครับทำแบบเรียบง่ายราคาประหยัดนะครับ แล้วก็จะมีกลางคืนแล้วก็มีเปิดไฟให้นะครับประมาณ1ชั่วโมงนะครับตั้งแต่ ประมาณ2ชั่วโมงนะครับ1ทุ่ม6โมงถึง2ทุ่มนะครับ ก็จะมีเปิดเพลงให้ฟังที่เรียกว่าไก่ไข่อารมณ์ดีนะครับ ก็ลดความเครียดนะครับ ลดความเครียดจากสภาพอากาศเอ่ยอะไรเอ่ยนะครับ บางครั้งฝนตกเดี๋ยวฝนตกเดี๋ยวแดดร้อนนะครับ นี่ครับดู นะครับ พอนางๆนะครับ พอน้องๆไก่ได้คุ้ยเขี่ยนะครับ มันก็จะ อารมณ์ดีนะครับ ถ้าไม่มีอะไรให้นางมาคุ้ยมาเขี่ย นะครับ มันก็เป็นการแบบ ผิดธรรมชาติของไก่นะครับ เราก็ต้องมีพื้นที่มีสเปซมีพื้นที่ว่างนะครับ ให้ น้องๆได้ มาคุ้ยเขี่ยนะครับ คุ้ยเขี่ยไปจิกกินไปนะครับแหนแดงนะครับดูครับ ก็เป็นอีกทางเลือกหนึ่งในไม่ว่าจะเป็นช่วงที่ ข้าวของขึ้นราคาหรือว่าในยุคภาวะปกตินะครับแหนแดงก็เป็นหนึ่งในตัวเลือกนะครับ ให้เกษตรกรให้ ทุกๆบ้านที่ ได้ลดต้นทุนลดค่าใช้จ่ายนะครับ เอา เงินไปใช้ในส่วนอื่นๆนะครับ เป็นการลดต้นทุนแม้ว่าจะไม่ใช่เป็นการในช่วยในเรื่องเพิ่มรายได้นะครับ แต่ว่าลดต้นทุนตรงนี้เพื่อไป ต่อยอดในสิ่งอื่นๆนะครับ โอเคครับ วันนี้ก็ มาแชร์นะครับ มาแชร์ เรื่องราวนะครับในสวนนะครับ ว่าด้วยเรื่องแหนแดงแล้วก็ ไก่ไข่นะครับ ตัวนี้เป็นแหนแดงพันธุ์เกษตรนะครับ ที่ ได้มาแล้วก็เรามาก็มาขยายไว้นะครับ การขยายก็ไม่ยากนะครับ โอเคครับสำหรับคลิปนี้นะครับ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe กดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดทุกคลิปนะครับ แล้วก็จะ ได้นำ วิถีอื่นๆนะครับ กิจกรรมอื่นๆมาให้ได้รับชมกัน นะครับ ก็ฝาก แนะนำติชมได้นะครับ ก็ขอบคุณสำหรับทุกคนทุกท่านที่เข้ามารับชมนะครับสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ